สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเนาะ
บ หมอเม้าท์มันส์คันปากนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมเต๋าทีพูครับ
โอไปกระพบนะฮะ
เขาบอกให้ใส่แมสกันแล้วอยู่ในสองคนไม่ใส่ไม่ได้นะฮะ
ใจเหอะ ใช่แล้วครับนะเสียงเดี๋ยว
เออนั่นเลยต้องใส่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเสียงมันอู้อี้หน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
เสียงอีอูอี ถ้าเสียงอูอีแล้วติดโควิด
เสียงอู้อี้ ไม่ใช
ไม่ติดโควิดทำไง
่ เราไม่ได้ติดสิเราก็นี่แหละ
เราเป็นโต๊ดนะฮะ
เฮ้ยทำไมอะเกี่ยวอะไรกันไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอ่ะช่วงแรกนะคุณผู้ชมนะฉีดพ่นก่อนเลยนะฮะสำหรับ
นี่เลยครับ
ARMOR8 นะฮะ
ใช่ครับ
นี่เลยนะฉีดไว้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็พ่นไว้นะคุณผู้ชมนะฮะนี่นี่เราขวดนี้ขวดนี้
เออ <laughs> ฉีดไม่มีทิชชู่นะแม่นะ
ไม่เป็นไรนี่ฉีดไว้นี่ฉีดฉีดฉีดเลยนะฮะเออฉีดให้หมดนะคุณผู้ชมนะมันป้องกันเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะน้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
เออเออฉีดได้เฮ้ยไม่ได้แม่ฉีดไม่ได้ อ่า
ARMOR8 นะฮะตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเชื้อมันระบาดหนักแล้วก็หนักมากด้วยเช่นเดียวกันทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฉีดยากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฉีดพ่นด้วย
ครับ
ARMOR8 เข้าห้องน้ำสาธารณะที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมโควิดเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเอาไปพ่นก่อนนะแล้วเขาบอกว่ามี แบบแบบพกพาตัวน้ำยาเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม อ่ะโปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมครับซื้อ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดเนี่ยนะฮะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นและแถมฟรีนะครับแท่ง refill ไปสามแท่งเลยนะครับส่วนอีกโปรหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ซื้อ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดครับราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะแถมแท่ง
ฮะ
refill ไปสามแท่งแล้วก็ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ไปอีกสองขวดฟรีๆเลยถ้าใครสนใจก็โทรเลยครับเบอร์นี้ครับ
ใช่ฮะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ
อ่ะ นะฮะคุณผู้ชมนะฮะเอาของดีมาให้แล้วถ้าคุณผู้ชมไม่สน่ใจก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช ครับ
มาสำหรับข่าวบันเทิงข่าวแรกเลยนะฮะเป็นข่าวของใครฮะ
ข่าวของพี่หนุ่ม กรรชัยแล้วก็พี่หมวยนะครับที่เมื่อวานนี้กลางรายการเลยจัดรายการอยู่นะฮะแฟนข่าวก็เป็นห่วงก็ท้วงติงเข้ามาว่าทำไมไม่ใส่แมสนะฮะก็เลยรีบใส่แมสกลางรายการทันทีเลยนะฮะ
ฮะ ฮะ ใช่ฮะ ฮะ
โดยในรายการนั้นเนี่ยเป็นการออกอากาศสดทั้งโทรทัศน์และก็ไลฟ์สดทาง Facebook นะครับก็ซึ่งมีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แสดงความเป็นห่วงนะครับกันเป็นจำนวนเยอะเลยเพราะว่าทั้งคู่อ่านข่าวไปก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ได้ใส่แมสด้วยนะครับก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยใส่เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโควิดทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับเนื่องจากในสตูดิโอเนี่ยมันมีคนอยู่เยอะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ทั้งทีมงานตากล้องต่างๆนานานะฮะทั้งนี้พี่หนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการอธิบายถึงขั้นตอนการทำงานว่าโอ้โหคือป้องกันกันอยู่แล้วถึงแม้ว่าหน้าจอเนี่ยสองคนไม่ได้ใส่แต่ว่าทีมงานโปรดิวเซอร์หรือจะเป็นฝ่ายไฟฝ่ายตากล้องต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยใส่แมสหมดนะฮะก็แต่คราวนี้พอมีคนท้วงติงก็รีบใส่เลยเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็หลายคนเป็นห่วงแบบนี้นะฮะก็เลยพี่หนุ่มยังบอกว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่แสดงความเป็นห่วงเข้ามาแล้วก็บอกว่าเวลาใครเตือนเนี่ยให้ป้องกันตัวเองยังไงเนี่ยก็ให้เชื่อนะไม่ต้องไปแบบไปไปรั้นน่ะไม่ต้องไปเออเขาเตือนแล้วก็เตือนด้วยความหวังดียิ่งช่วงนี้เนาะนะคุณแม่นะ
ฮะ ฮะ ถูกต้องฮะ อืม ฮะ ฮะ ค่ะ
เออมันก็ต้องใส่กันเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยการติดเชื้อมันก็แป๊บเดียวจริงๆโควิดสายพันธุ์ใหม่นะฮะ
ใช่ฮะ เออนี่เขาบอกว่าล่าสุดมีสายพันธุ์มาใหม่แล้วนะ
แล้วก็ สายพันธุ์ที่ไหนกันแม่อินเดียเหรอ
เบงกอ
ที่ไหนนะ
เบงกอลอินเดีย
อ๋อเหรอ
ใช่สายพันธุ์เบงกอล
อ่า
มาสำหรับคนอินเดียโดยเฉพาะแต่กำลังโดนกักตัวอยู่
อืม ครับ
สำหรับสายพันธุ์นี้
ครับ
รู้สึกว่ามาเจ็ดคน
ครับ
นะคะกักตัวอยู่นะคะกักตัวอยู่หน่วยงานภาครัฐคงเอาอยู่นะคะเพราะว่าที่หลุดหลุดมาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาจากหน่วยงานนะคะมันมาจากบ่อน
อืม ครับ
บ่อนการพนันอย่างต่างประเทศก็คือประเทศกัมพูชานะฮะไปดูเซิร์ฟเวอร์กันแล้วก็ติดกันมานะฮะเป็นลูกคนลงคนรวยแล้วก็ไปเที่ยวทองหล่อกัน
อืม อืม ครับ อ๋อแล้วก็เลยติดไอ้สายพันธุ์อังกฤษนี่มา
แล้วก็ไม่ตรวจไม่กักตัวไงแต่ถ้าเกิดมาทางสนามบินมาทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องตามขั้นตอนของที่หน่วยงานภาครัฐเขาจะจัดเตรียมไว้
เออ อ่า เห็นว่าตอนนี้มีกฎหมายใช่ไหมคุณแม่นะใครไม่ใส่มงใส่แมสเนี่ยโดนปรับนะเมื่อวานนี้ท่านนายก
อืม ฮะ เมื่อวานมีคนเขามาถามมีเต่าเยอะมาก
ว่า
ถ้ากำลังมีเพศสัมพันธ์จะต้องใส่แมสไหม
อืมถ้าการมีเพศสัมพันธ์กันจริงๆเอาความเป็นจริงก็คือใส่ได้คุณก็ไม่ต้องไปทำอะไร
เราไม่ต้องใส่แมสแต่เราต้องใส่ถุง
เออ ถุงก็ใส่ด้วย
เออ
เออ
ใส่
แมสก็ใส่ด้วย
แล้วก็
ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันแบบ แบบว่าต้องสัมผัสร่างกายกันเยอะ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะฮะ
ไม่ได้เรื่องอันนี้พูดเรื่องจริงไง
หลายคนฝากถามมาเอาพี่เต๋าแล้วถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์กันจะต้องใส่แมสไหม
เออ
เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ต้องห่างกันสองเมตร
ก็ใช่อันนั้นก็คือใช่
แล้วมันจะมีได้ยังไงเพศสัมพันธ์ห่างกันสองเมตร
ไม่หมายถึงว่าจำถ้าสมมติว่าเป็น
ในฐานะที่โอมีเพศสัมพันธ์บ่อยโอมอธิบาย
ไม่เฮ้ยไม่บ่อยสิแม่ใจเย็นๆเอาอีกแล้ว
มากรุงเทพเหมือนบอกได้บ่อย ได้บ่อย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหรอ
มีแต่แบบคนที่รู้จักเขาไอ้นี่เฉย
ก็ยามรปภก่อสร้าง
เออเออ นั่นแหละ
กรรมกร
เออ
สิบล้อ
เออ คนแบกอิฐแบกปูนเออนั่นแหละ
เออ หลังเรียกแม่ด้วย
เออ
<laughs> แม่จะไปด้วย
อ้าวไม่ชอบแนวนี้เหรอ
แม่ชอบแม่ชอบ
ชอบแบบแนวกรรมกร แรงงานสามร้อยนี่ชอบเออ
ชอบมากอึดนะคะ
อึด
อ่ะยังไงเธอจะพูดเรื่องอะไร
ไม่จะพูดเรื่องกฎหมายไงคุณแม่ถ้าสมมติว่าตอนนี้ใครไปเนี่ยไม่ใส่มงใส่แมสนะระวังนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่แค่เดินอยู่ข้างนอกอย่างเดียวนะคุณขับรถเองเนี่ยถ้าในรถแล้วมีคุณคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีคนสองคนขึ้นไปตอนให้เป็นคนในครอบครัวเองก็ต้องใส่แมสด้วย
ทำไมอ่ะ ดิฉันดิฉันขอถามนิดนึงดิฉันไปดิฉันส่วนใหญ่จะขับคนเดียวแต่ดิฉันจะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยอีกสองเป็นหมาต้องให้หมากูใส่ด้วยปะ
ครับ ครับ เออ ไม่ต้องหรอกแม่ไม่ต้องนะครับเป็นหมาไม่ต้องแต่ว่า
ไม่ต้องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวกูโดนจับทำไมหมาไม่ใส่แมส
เออ
เออเพราะหมาฉันนั่งหน้านะ
เออไม่เป็นไรเอาเป็นคนดีกว่าแม่เป็นคนเมื่อวานนี้ท่านนายกโดนจับคนแรกในกฎหมายออกปุ๊บจับจริง
เป็นคนนะคะ จับจริงนะ จับจริง
จับจริง
ไม่ได้ปลาหี่
เออไม่ไปไม่ไม่มีการแบบว่าเชือดไก่ให้ลิงดูนะแต่ว่าจับบุกจับจริง
เออ เหรอคะ
หกพัน บาท
ทำไมปรับน้อยจังอ่ะ
ไม่ก็คือหลายคนบอกเอ๊ะเห็นบอกว่าตอนแรกโดนจับปรับ สองหมื่น ใช่ไหมแล้วทำไมท่านนายกเนี่ยไม่ใส่ไปประชุมแล้วโดนปรับ
เออทำไมนายก
หกพัน
เออ
คือเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับคือตอนแรกถ้าโดนจับครั้งแรกจะ
อ่า
หกพัน
อ่าฮะ
ครั้งที่สองถ้ายังทำอีกยังมีประวัติ หนึ่งหมื่นสองพันครั้งที่สามถึงจะ
เออ
สองหมื่น
อ่าฮะ
ไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว สองหมื่นเลย
เอาเอาเงินค่าปรับเนี่ยดิฉันวอนนะคะเอาเงินค่าปรับเนี่ยไปซื้อยาฉีดให้กูดีกว่าไหม
ครับ ค่าปรับหนึ่งอย่าง
มึงจะไม่ได้ฉีดยาเลยทุกวันเนี้ย
เออ
เอาเงินค่าปรับไอ้หกพันสองหมื่นเนี่ย
เออ
มาซื้อซื้อยาฉีดดีกว่าไหม
อืม
ยังฉีดยายัง
ยัง
อ่ะข้างในก็ยังไม่ฉีดตึกนี้ยังไม่มีใครได้ฉีดยาเลย
เออก็มันไม่มี เออ
ฉีดยาก่อนไหมหายามาฉีดให้กระเทยก่อนไหม
เออ เออ
เออ ก่อนจะปรับขนาดเนี้ย
ครับ
เออเอายามาฉีดก่อนไหมเออ
อืม แต่ว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจแหละ
ทำให้เหมือนอิสราเอลทำให้เหมือนออสเตรเลียเขาหน่อย
เขาเปิดกันไปแล้วนะ
เขาเปิดประเทศแล้วนะคะอเมริกาเนี่ยนะคะไปในห้างไหนเขาฉีดให้ฟรีหมด
เพราะเขาได้ยากันทุกคนแล้ว เออ
แต่บ้านเราไม่ใช่นะคะ
ครับ
โอน้อยออก
โอ้น้อยออก
ว่า
ใครมีเงินเยอะก็ไป
ใครเงินเยอะใครรวยก็ได้ฉีด
อ่า
คนจนก็ตายอยู่ที่บ้านอืม
เออ นั่นแหละนั่นละกัน
นี่ล่าสุดเมื่อเช้า มีแม่ลีน่าจังส่งข่าวมาให้ให้อ่านแล้วเราก็รู้สึกว่ารู้สึกมันเศร้าใจนะฮะ
อืม ครับ
คือมีพี่คนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาป่วยเป็นโควิดแล้วก็อยู่ที่บ้าน เขามีอาการเขาแจ้งไปแล้วแล้วก็ ทาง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 รถเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมารับเขาจะมารับนะคะ แล้วก็ทางนั้นก็บอกว่าตอนนี้พี่คนนี้หายใจไม่ออกแล้ว
ครับ
เริ่มหายใจไม่ออกแล้วทาง call center ตอบว่าไงรู้ไหม
ว่า
รบกวนให้เขามาคุยกับทาง call center หน่อยค่ะ
เออ
โอมถ้ากูถามมึงว่ามึงหายใจไม่ออกกำลังจะตาย
กำลังจะตาย
เออมึงจะมีอารมณ์คุยกับ call center ไหม
ไม่มีก็มันจะตายแล้วมันจะไม่มีแรงคุยได้ไง
สรุปเขาเขาตายนะคะเพราะว่าต้องคุยกับ
ตายเลย
call center
แล้วอีคอลเซ็นเตอร์เป็นไงรู้ไหมว่าเขาตายน่ะ
ฮะ ก็ call center ไม่รู้เรื่องอืม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เขาเขาเอาใครไปรับเป็น call center วะ
ไม่รู้สิ
call center หรือควาย center
ไม่รู้สิโอ้โห
ดิฉันขอด่าหน่อยเถอะคนกำลังจะตายหายใจไม่ออกมึงให้คุยกับมึงอีก
เออ
มึงบ้าเปล่า
จริง
ทำยังไงรู้ไหมคุณจะต้องทำยังไงถึงคุณจะได้เร็วที่สุด
อืม
คุณต้องมีเพื่อนเป็นดารา
อืมยังไงคุณแม่
คุณมีเพื่อนเป็นดาราปุ๊บคุณร้องไห้คุณไลฟ์สด
เออ อืม
แล้วคุณบอกว่าคุณทำเพื่อความสุขของประชาชน
อืม
คุณก็จะได้สิทธินั้นทันที
ได้หมอได้เตียง
ได้หมอนได้เตียงได้โรงพยาบาลอย่างดีคุณสามารถจะย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลเอกชนไปสู่โรงพยาบาลรัฐอันดับหนึ่งได้เลย
ได้ยา ใช่ อืม
ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นดารา
เออ นี่แหละ เอาไปสิทธิ์ใหญ่
ใช่แล้วคุณก็ต้องมีเพื่อนเป็นดารานะคะต้องมีเพื่อนเป็นดาราเท่านั้นนะคะ
ไทยแลนด์ ครับ อืม
อืมถ้าคุณเป็นอาม่าอากงคุณเพราะ
ตาสีตาสาทั่วไป
คุณตายค่ะคุณรออยู่ที่บ้านแล้วคุณตาตายไป
ขอคอลเซ็นเตอร์บอกว่าอะไรนะแม่
ขอขอขอคนที่กำลังหายใจไม่ออกมาคุยหน่อยได้ไหม
คุยคน เออเนี่ยแล้วจะคุยรู้เรื่องไหม
อ๋ออ๋อ คุณไม่รู้เรื่อง
เออ
สุดท้ายเขาก็ตายแล้วก็ไปไปปั๊มหัวใจเขาเขาก็ถ่ายรูปปั๊มมึงจะปั๊มทำไมเขาตายตั้งนานแล้วอืม
ตาย เออ นั่นแหละ คอลเซ็นเตอร์หรืออะไรนะแม่
ควายเซ็นเตอร์
ของของอะไรหนึ่งไอ้นี่เหรอแม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่รู้
ไอ้ที่ อ๋อเหรอ
ไม่รู้อย่าไปเอ่ยชื่อถ้าเราไม่เอ่ยชื่อก็ไม่มีความผิด
อ่า โอเค
เขาอาจจะโทรไปที่ call center อื่นก็ได้อาจจะโทรไปที่
อ๋อ
call center โทรศัพท์มือถือ call center เคเบิลทีวี
อ๋อ เออหรือเป็น call center ร้านทั่วไปขายของทั่วไป
แต่ร้าน เออร้านขายแมส
เออ
นะคะนี่แหละค่ะนะคะคุณต้องหาเพื่อนเป็นดารานะคะถ้าคุณมีเพื่อนเป็นดาราคุณรอดเพราะเพื่อนดาราของคุณก็จะไลฟ์สดให้คุณนะคะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แล้วบอกว่าขอคุณหมอที่เก่งที่สุดในประเทศมาดูแลรักษาคุณ
อืม ครับ รอด แล้วก็ขอเตียงดีๆเออ เออ
เออแต่ลืมไปว่าหมอที่ ดูแลเขาก็ไม่ได้ดูแลคุณคนเดียวเนาะเขาก็ต้องดูแลคนทั้งประเทศนะคะอ่ะต้องหาเพื่อนดาราเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หมดยังข่าว
หมดแล้วเดี๋ยวไปพักเบรกกับคุณแม่
อ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะสเปรย์กำจัดเชื้อแบคทีเรียนะฮะเชื้ออาเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนะฮะมันจะมาอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
ล่าสุดก็สายพันธุ์อังกฤษแต่เดี๋ยวจะมีล่าสุดก่อนล่าสุดว่ามันจะหลุดมาหรือเปล่าแต่เชื่อว่าคงจะไม่หลุดมาแน่นอนก็คือสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เบงกอลนั่นเองนะคุณผู้ชมชื่อเป็นเสือเลยนะฮะ
เออเบงกอ
เออเบงกอนะคะไม่ใช่นางกอนะคะถ้านางกอในเมืองไทยมีเยอะนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ เออ ครับ โปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมครับ ซื้อ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดครับ ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ แล้วแถมแท่ง refill ไป สาม แท่งเลย ส่วนอีกโปรหนึ่งครับ โปรเมษาศาสตร์ความรวยคุณผู้ชมฮะ เราซื้อ อาร์ เอ นะฮะ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ ราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ แถมแท่ง refill สาม แท่ง และ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ฟรีๆไปอีก สอง ขวดเลยนะครับ สนใจโทรเลยครับ เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก กับ อาร์ เอ นะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ